สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันปิดมือถือจนเกินไป จนมือถือตกส้วม จะเป็นอย่างไรแล้ว ไปรอรับชมกันเลยค่ะ ลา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  ลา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  เฮ้ย ร้องเพลงก็เบื่อ เล่นคอมก็เบื่อ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อ๋อ เล่นโทรศัพท์ไงจ๊ะ โอ้แล้วก็เพิ่งนึกออกนะเว้ย แต่วันเนี้ยแม่เราอ่ะ ให้หยุดพักเล่นโทรศัพท์อ่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปเล่นใน ห้องของแม่ก็แล้วกันหุยมีตังอยู่ด้วยอ่ะ ขอเอาตังแม่ไปก็แล้วกันนะจ๊ะ เล่น มือถือดีกว่า หุยมีเกมให้เล่นเยอะแยะเลยอ่ะ ชอบมากด้วย ชอบมากเลยอ่ะ อุ๊ย หุยเกมนี้มันกระโดด แล้วก็กระโดดสิ เออ กระโดดไป แล้วก็กระโดดอีก อุ้ยไร้สาระว่ะ เล่นเกมต่อดีกว่า อุ้ยอันนี้ก็น่าเล่นน่ะ โหลดมาให้หมดแหละ น่าเล่นเป็นหมดเลยอ่ะ เฮ้ย มีเกมสกูลาซิคูซิมูริโต้ด้วยอ่ะ โหลดมาเลยจ้า โหลดให้เต็มเครื่องเลย พื้นที่ถึงไม่พอแต่เราก็โหลดแอปอะไรมาก็ได้เพื่อให้พื้นที่เต็มพอเนาะ และเราก็จะได้เล่นเกมแบบเพียงพอแบบไม่เบื่อเนาะ เล่นต่อดีกว่า ไม่กี่ชั่วโมงแม่ก็เรียกแล้ว เยลลี่ลูก เยลลี่ ไปไหนเนี่ย แม่หาไม่เจอเลย เฮ้ย เสียงแม่เรียก รีบเก็บโทรศัพท์ดีกว่า หุยหุยไปดีกว่า ค่ะแม่ค่ะแม่มาแล้วค่ะ โหแม่เรียกไปไหนมาฮะ เอิม ไปเล่นคอมมาค่ะ ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ ติดมือถือจังเลยนะ <laughs> ก็วันนี้หนูพักแล้วนี่นาแล้วแม่มีอะไรเหรอคะ แม่ใช้ ไปซื้อ น้ำยาซักผ้าให้แม่หน่อยสิมันหมดแล้วว่าแม่ขี้เกียจสั่ง หนูไปซื้อให้หน่อยนะ ก็ได้ค่ะ เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ ใช้อยู่นั่นแหละใช้เป็นวันๆเว้ย โห คนอุตส่าห์จะเล่นเกมในมือถือสักหน่อย เฮ้ยแต่โดนแม่ใช้เฉย อะไรก็ไม่รู้ โหจักรยานก็สูงจังเลย ฉันก็ขับ แบบนี้แหละ วู้ขาฉันยังไม่ยาวแต่ยังไงฉันก็ขี่ได้ปะ ติงติง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านมินิมาร์ทค่ะ ไหนอะน้ำยาซักผ้านี่ไงแล้วแม่ใช้ยี่ห้ออะไรอะ เอาไปก่อนก็แล้วกันเห็นแม่ใช้อยู่อะเอาไปก่อนก็แล้วกันนะ เสร็จละ พี่คะน้ำยาซักผ้ากี่บาทหรอคะ100 บาทจ้านี่ค่ะใส่ถุงไหมจ้าน้องใส่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ หนูไปแล้วนะคะจ้าติ้งติง โหเสียงประตู อัตโนมัติหรือไงวะ เราก็ต้องระวังรถ เนาะ เพราะอย่างไงพ่อแม่เราก็สอนมาว่าให้ระวังรถไว้ ใช่ รีบเอาของไปให้แม่แล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์ดีกว่า เรียกมือถือหรือโทรศัพท์ก็ได้ เนาะ ใช่ใช่ แม่ค่ะได้แล้วค่ะเอาเก็บตรงไหนวางไว้ตรงนี้เลยจ้ะ ค่ะ วางแล้วนะคะ จ้าไปเลยจ้า ค่ะ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เล่นในห้องของเราดีกว่า ลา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 สนุกจังเลยเล่นมือถือนี่มันสนุกมากเลยย่า และตอนที่ฉันกำลังเล่นมือถือเผลอปวดอึ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยปวดอึว่ะ ไปอึไปอึก่อนดีกว่า ปวดอึไม่ไหวแล้วเนี่ยอุ๊ยผิดห้องนี่ไงนี่ไงไปอึก่อน เล่นโทรศัพท์ไปด้วยแล้วอึไปด้วยดีกว่า เฮ้ย ตดอะไรหนักหนาก็ไม่รู้อุ๊ย เล่นต่อดีกว่าไม่ต้องไปสนใจหรอก เฮ้ยเสร็จละ อุ๊ย เป็นกองเลยอ่ะ กดชักโครกดีกว่า เฮ้ย ไม่นะ พอทำมือถือตก ส้วม เอ้ยทำยังไงดีอ่ะ โอ้โห จะกดชักโครกแต่เผลอทำตก จะบอกแม่ยังไงจี อุ๊ย ไม่น่าทำเลยอะ อุตส่าห์โหลดเกมมาเยอะอะ อุ๊ย ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอเนี่ย หรือว่าเราต้องเล่นคอมเบื่อเบื่อไปตลอดชีวิต ไม่นะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับละครนี้ทุกคนคิดว่ามันเป็นอย่างไง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ